เลิกงานแล้วหาตกปลาครับทุกคน ตรงนี้เป็นบ่อที่ ชาวบ้านขุดทิ้งไว้นะครับ ขุดทิ้งไว้นานแล้ว ผักกระเฉดจะเยอะมาก โอ้ยขาดเลยครับ เอา ไม้แรก เหยื่อผมไปเลยครับ เอา ขาด แอร์ไลน์ผม เอา ยังไงกัน ไม้แรกจุ๊บแรก เอา เสียเหยื่อไปเลยครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยขาดเลยครับ เสียเหยื่อไปหนึ่งตัว โอ้ นี่ผมมีสายหน้าด้วยนะครับ มีสายช็อคด้วยแต่ว่า มันขาด หลังกิ๊บ โอ้โห มีไซส์ด้วยครับ รู้สึกได้ถึงความตึงมือเลยครับ โอ้ตายแล้ว เหยื่อผม เวรกรรมเลย เหยื่อไปแล้ว